สวัสดีค่ะ มีรถสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ MG สาม หนึ่งจุดห้า V sunroof เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าลายบลูเบอรี่นะคะ ผสมกับหนังนะคะ แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction กล้องส่องถอย แอร์ดิจิตอลนะคะ ดูเลขไมล์นะคะ สองหมื่น แท้นะคะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้านะคะ รถสภาพดีสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ดาวน์ สองหมื่น บาทนะคะ ส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพไปสวยสภาพป้ายแดงนะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ รถปีที่แล้วเองนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดีขับดีบอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ ราคาเบาๆ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ น่าใช้ค่ะ MG สาม เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย sunroof เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ดาวน์ สองหมื่น บาทนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ